สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้พวกเราติดอยู่ในโรงรถนะคะ เพราะว่าตอนนี้ มีการ ตอนนี้จราจรกำลังไปหาคนมาเรียกมาช่วยค่ะ ตอนนี้พวกเราจะมาคุยเรื่องกันเรื่อง รถยนต์นะคะ สิ่งที่พวกเราเลื่อนไปไม่ได้ก็คือเขาอยากจอดไว้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ลองตอบหน่อยซิว่าใช่หรือไม่ใช่
ค่ะเขาจอดยังไงคะ
เขาจอดแบบล็อกเกียร์ค่ะเขา ก็เลยเลื่อนไปไม่ได้หรอกค่ะ
ก็เลยต้องรอใช่ไหมคะ
ค่ะจราจรก็เลยไปเรียกเจ้าของมาเปิดรถแล้วก็ เลื่อนหน้าหรือว่าถอยหลังไปให้ก็ไม่รู้นะคะ
แบบนี้
แต่พวกเราจะรอมาดูก่อนแล้วกันแต่ถ้าที่มั่นใจก็คือต้องเลื่อนหลังลงไปอย่างน้อยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามข่าวเดี๋ยวสักพักพวกเราจะ มาอันนี้กันนะคะ
มาอะไรคะ
มาดูรถยังไงนะคะ
มาติดตามตอนต่อไปว่าจะมีคนมาจอดรถหรือมา ถอยรถให้หรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลองสังเกตดูคนคนนั้นนี่คนที่อยู่ข้างนอก
ถ้าอย่างนั้น ดูก่อนนะคะ อันนี้คือพ่อของดิฉันเองค่ะ เขากำลังรอ จราจร
คุณพ่ออารมณ์เสียไหมคะ
อ๋อ ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็แบบว่าที่อารมณ์เสียเพราะว่า พ่อติดกับอยู่ตรงนี้ไปไหนไม่ได้หรอกนะคะ ตอนนี้อาจจะมาแล้วแต่ต้องรอนานอีกนิดหน่อยนะคะ และจะติดตามชมต่อไปนะคะ
จบแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
สวัสดีคะ
สวัสดี่ไหมคะ